สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวอบเผือกกันค่ะ ไปดูส่วนผสมนะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะก็จะมีเนื้อสันคอหมูนะคะ อันนี้เราจะหั่นสไลด์เป็นชิ้นบางๆนะคะ กุ้งค่ะ แล้วก็กุนเชียงนะคะ ข้าวหอมมะลิ เห็ดหอมแช่น้ำนะคะ เผือกค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช น้ำมันหอย น้ำมันงา กระเทียมสับ พริกไทยป่นค่ะ สำหรับในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องมาเตรียมสำหรับหัวเผือกนะคะ ก็คือการปอกเปลือกนะคะ สำหรับเผือกนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ ก็มีขายเช่นเดียวกันนะคะ ปอกเปลือกออกส่วนที่ดำๆด้วยนะคะ สำหรับเมนูข้าวอบเผือกนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยที่จะมีคนทำแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูของอาหารจีนนะคะ ที่ ถ้าเป็นลูกหลานจีนก็น่าจะลองทำดูนะคะ ทำสำหรับวันตรุษจีนอย่างนี้ก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ กินพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของเผือกนะคะ ที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องนำมาหั่นนะคะ เราจะหั่นนะคะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ว่าไม่เล็กจนเกินไปนะคะ เพราะเวลาที่นำไปหุงกับข้าวเนี่ย ถ้าเกิดคุณผู้ชมหั่นชิ้นเล็กเกินไปเนี่ย เผือกจะเละนะคะ จะไม่เป็นชิ้นซึ่งจะไม่น่ารับประทาน เราหั่นชิ้นใหญ่สักหน่อยนึงนะคะ ประมาณ สักสองเซนคูณสองเซนนะคะ จากนั้นนะคะก็จะต้องมาหั่นกุนเชียงนะคะ หั่นเป็นชิ้นเฉียงๆแบบนี้นะคะ หนาประมาณสักหนึ่งเซนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำกุนเชียงเนี่ย ไปทอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดหั่นชิ้นบางเกินไปเนี่ย กุนเชียงก็จะหดตัวอีกนะคะ นำขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะต้องมาทำในส่วนของเห็ดหอมมันค่ะ เราจะต้องบีบน้ำออกให้หมดนะคะ ทีนี้ก็ ตัดก้านออกค่ะ เพราะว่าก้านเนี่ยแข็งมากนะคะ ถ้าเกิดนำมารับประทานเนี่ยไม่อร่อยแน่นอนค่ะ จากนั้นก็ ซอยเห็ดหอมนะคะ ตามยาว หั่นแบบนี้จนหมดทั้งหมด สี่ห้า ชิ้นเนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะต้องเก็บน้ำแช่เห็ดหอมไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะนำไปหุงพร้อมกับข้าวกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะต้องมาถึงขั้นตอนในการปรุงกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ คือการใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ จากนั้นเราจะใส่กุนเชียงนะคะ เราจะต้องทอดกุนเชียงนะคะ ให้เหลืองทั้งสองด้านก่อนนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ คุณผู้ชมจะต้องคอยหมั่นพลิกกุนเชียงด้วยนะคะ เพราะว่ากุนเชียงเนี่ยค่อนข้างที่จะสุกง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่คอยดูเนี่ย ด้านล่างอาจจะไหม้ได้ค่ะ รวมถึงไม่ใช้ไฟแรงจนเกินไปด้วยนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ เราก็จะผัดนะคะ ให้กุนเชียงนะคะ สุกทั่วกันทั้งสองด้านนะคะ ตอนนี้นะคะ กุนเชียงก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดหอมนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ผัดให้กระเทียมหอมนะคะ เหลืองอ่อนสักหน่อย จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่หมูนะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้แล้ว รวมถึงกุ้งค่ะ ผัดหมูกับกุ้งนะคะ ให้พอสุก คุณผู้ชมจะต้องใช้ตะหลิวนะคะ ช่วยกระจายให้เนื้อหมูไม่ติดกันนะคะ เพราะว่าเนื้อหมูเนี่ยเราหั่นสไลด์บางๆนี้มันอาจจะติดกันได้ เสร็จแล้วนะคะ พักไว้ด้านข้าง เราก็จะเริ่มปรุงรสกันนะคะ ด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันงาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ และพริกไทยป่นค่ะ จากนั้นเราจะใส่ข้าวหอมมะลินะคะ ลงไป ผัดเครื่องนะคะให้คลุกรวมกับข้าวนะคะ สุดท้ายค่ะเราก็จะใส่เผือกลงไปค่ะ พอคลุกเคล้าส่วนผสมนะคะให้เข้ากันดีแล้ว เราก็จะต้องนำส่วนผสมที่ผัดไว้แล้วเนี่ยนะคะนำไปหุงในหม้อหุงข้าวกันค่ะ หลังจากที่เราผัดข้าวเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมจะต้องมาเตรียมหม้อหุงข้าวนะคะแล้วเราก็จะนำข้าวที่ผัดไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อข้าวแบบนี้ค่ะ นี่ก็เกลี่ยข้าวนะคะให้เท่ากัน ใส่น้ำเห็ดหอมนะคะที่เราแช่ไว้ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ อันนี้เราจะใส่ในปริมาณที่คุณผู้ชมหุงข้าวตามปกตินะคะ ก็เติมน้ำลงไป ให้ส่วนผสมเข้ากันดี เพราะว่าถ้าไม่คนเนี่ยจะมีบางส่วนของข้าวที่เค็มไปหรือว่าบางส่วนที่จืดกันไปนะ เพราะฉะนั้นต้องคลุกเคล้าส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน จากนี้นะคะเราก็จะต้องนำข้าวไปหุงนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอหุงเสร็จแล้วหน้าตาของข้าวอบเผือกเป็นไงค่ะ และตอนนี้นะคะข้าวอบเผือกของเรานะคะก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนำมาจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะคะ เราจะต้องคนข้าวก่อนนะคะเพื่อที่ให้ส่วนผสมเนี่ยคลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ นี่ก็ ตักข้าวนะคะลงไปในจานที่เราเตรียมไว้ สำหรับเมนูนี้นะคะถ้าเป็นรุ่นอาม่าอากงเนี่ยรับรองว่าต้องรู้จักแน่นอนนะคะแต่ว่า เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่รู้จักนะสำหรับข้าวอบเผือกนะคะ รสชาติก็จะคล้ายๆกับเป็นเหมือนอารมณ์บะจ่างหรือว่าข้าวห่อใบบัวนะคะจะใกล้เคียงกันรสชาติ เสร็จแล้วก็เราก็จะเอากุ้งนะคะโรยด้านบน กุนเชียงด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยใบผักชีค่ะเพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูข้าวอบเผือกนะคะ ยังไงก็ขอให้อิ่มอร่อยกับเมนูจานนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ